สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นว่าการพัฒนาฝีมือการช่างไทยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่จะสามารถยกระดับช่างฝีมือไทยสู่สากลได้ จึงได้มีโครงการเพื่อพัฒนาฝีมือช่างไทยเกิดขึ้นค่ะ
จากเมื่อครั้งงานแนะแนวอาชีพและแข่งขันฝีมือช่างของกรมแรงงานกระทรวงมหาดไทย และสโมสรโรตารี่กรุงเทพใต้ ปีพุทธศักราช 2513 ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาทรงเป็นประธาน และพระราชทานพระราชดำรัสในงานดังกล่าว และวิธีการทรงงานของพระองค์ที่ผนวกรวมวิชาความรู้ทางด้านงานช่าง แสดงให้เห็นถึงความสนพระราชหฤทัยต่อการพัฒนาฝีมือช่างไทยอย่างแท้จริง เพราะในเวลาต่อมา พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนในการดำเนินโครงการจัดตั้งโรงเรียนพระดาบสขึ้น ในปีพุทธศักราช 2519 เพื่อสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ยังไม่มีอาชีพและความรู้พื้นฐานเพียงพอที่จะเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาขั้นสูง หากแต่มีความยินดีสนใจใฝ่ศึกษา และมีความเพียรอย่างจริงจัง ให้ได้รับโอกาสฝึกวิชาชีพ และฝึกอบรมคุณธรรม ศีลธรรม โดยมีจุดมุ่งหมายให้ทุกคนสามารถประกอบอาชีพ เสริมสร้างรายได้ เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ นอกจากนั้นทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โครงการสารสร้างศูนย์ช่าง ประจำชุมชน เทิดไท้องค์ราชัน เริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 โดยปัจจุบันมีศูนย์ช่างประจำชุมชนอยู่ทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างทักษะฝีมือช่างในด้านต่างๆ ให้กับคนในชุมชน เพื่อที่จะสามารถซ่อมแซม ดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ ในการประกอบอาชีพได้เอง การบริหารจัดการในโครงการสารสร้างศูนย์ช่างประจำชุมชนนี้ สอดคล้องกับหลักการทรงงานที่ว่าระเบิดจากข้างใน ทรงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคน โดยเริ่มจากการให้ความรู้ สร้างอาชีพ สร้างเครือข่ายระหว่างครอบครัวและชุมชนให้เข้มแข็ง พร้อมที่จะรับกับการพัฒนาเสียก่อน แล้วจึงค่อยออกมาสู่สังคมภายนอก ซึ่งโครงการนี้จะช่วยสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ศูนย์ช่างประจำชุมชน สร้างระบบเศรษฐกิจของชุมชนให้เข้มแข็ง จากการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดการสานต่ออย่างมั่นคงและยั่งยืน
สำหรับโรงเรียนพระดาบสนะคะนับเป็นผลจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาฝีมือช่างไทย และทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็ได้นำแนวพระราชดำริมาจัดตั้งศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชัน ให้เกิดเป็นรูปธรรมเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ